อ่ะ มาดูความพยายามนะครับ คราวนี้ก็มาเช็คเคยมาเช็คกับผมแล้ว blower มันดัง นะครับก็คือเสนอเปลี่ยนไปก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ไปให้อีกร้านหนึ่งทำเขาบอกว่า เปลี่ยนบูชเปลี่ยนพัดลมได้อ่ะก็ดูการทำมานะครับ อ่านี่ครับไปทำมาไปเปลี่ยนถอดเปลี่ยนมานะครับแกะเปลี่ยนมันดังก็ไปเปลี่ยนมา <laughs> ก็พอทำมาก็ไม่หายเหมือนเดิมนะครับเสียสองต่อสามต่อ นะครับ <laughs> ผลของการไม่เชื่อที่ร้านนะครับ <laughs> คิดว่าซ่อมได้จริงๆอ่ะมันก็พอซ่อมได้นะครับพอไม่ไรแต่เจอช่างดีๆหน่อยมันก็พอซ่อมได้การการดังเนี้ย แต่จะให้ชัวร์เปลี่ยนนะครับลูกค้ามันไม่ได้แพงขนาดจนว่า เป็นหลักหมื่นนะครับแค่หลักพันไม่กี่พันบาทนะครับพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทของเทียมก็เปลี่ยนไปนะครับตอนนี้นะครับให้ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะครับวันนี้ก็ มาเช็คที่ผมนะก็ไม่เชื่อก็ไปให้ร้านไหนซ่อมไม่รู้นะครับก็ไม่ใช้เหมือนเดิมก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมนะครับจากที่เสียที่เดียวก็เสียหลายต่อแล้วโอเคฝากไว้ด้วยนะครับ เหมือนช่างแนะนำอะไรก็เชื่อเขานะครับบางทีอย่าไปคิดว่าช่างจะหลอกฟันอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ดูอะไรคุณภาพดูอะไรที่เขาเปลี่ยนด้วยเขาให้ตัวไหนราคาแพงให้ตัวไหนตัวราคาถูกให้ตัวไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ